มันไม่ใช่ความลับต่อไปแล้ว ผมมี time machine ผมยอมรับเลย ไม่นานมานี้ผมย้อนเวลาไปเดินเล่นในยุควิกตอเรียมานิดนึง เป็นยุคที่กินเวลายาวนานที่สุดในศตวรรษที่ สิบเก้า ในรัชสมัยของสมเด็จพระราชินีวิกตอเรีย ดังนั้นในเดือนมิถุนายนปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ผมได้ไปชมกิจกรรมของชมรมจักรยานสตรี มีบางอย่างที่ทำให้ผมรู้สึกแปลกตา มันคือการแต่งกายของพวกเธอ ใช่ พวกเธอสวมชุดเดรสยาว หมวก และบางคนใส่คอร์เซ็ตเลย คือว่าตอนที่ผมกำลังปั่นจักรยาน จู่ๆผมก็เหมือนหายใจไม่ออกเลย แต่พวกเธอยังปั่นได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดยที่ตัวโดนบีบเหลือครึ่งเดียว ผมจึงหาข้อมูลดู ปรากฏว่านี่แหละ คือชีวิตของผู้หญิงยุควิกตอเรียและก่อนหน้านั้น มันไม่ใช่เรื่องแปลกที่ในสมัยก่อน ผู้หญิงส่วนใหญ่จะสวมกระโปรงและชุดเดรส ผู้หญิงในครอบครัวที่ร่ำรวยและมีเงินมากพอ จะต้องเปลี่ยนชุดเดรสหลายครั้งในระหว่างวัน อย่างน้อยก็ในช่วงสายๆ และก่อนอาหารเย็น แต่ก็มีชุดสำหรับโอกาสต่างๆ และช่วงเวลาต่างๆของวัน เช่นเช้า บ่าย และเย็น แม้กระทั่งชุดสำหรับกิจกรรมต่างๆ เช่นเดินเล่น ไปเยี่ยม และงานเต้นรำ และยังมีชุดกีฬาอีกด้วย ชุดเดรสจะยาวมากเป็นพิเศษ เพราะการที่ผู้หญิงโชว์ข้อเท้าจะถือว่าไม่เหมาะสม หรือที่แย่กว่านั้นคือโชว์ส่วนใดๆเหนือข้อเท้า ต่อมาแม้ชุดจะอึดอัดและไม่ดีต่อสุขภาพ เนื่องจากหายใจลำบาก และบีบรัดอวัยวะภายใน แต่คอเซ็ตก็เป็นส่วนสำคัญของการแต่งกาย มันช่วยเน้นรูปทรงนาฬิกาทราย ซึ่งเป็นมาตรฐานความงามในอุดมคติในสมัยนั้น และบ่งบอกถึงสถานะทางสังคมของผู้หญิง หมวกจะถูกใช้เพื่อป้องกันแสงแดด แต่ก็แสดงถึงชนชั้นทางสังคมและอำนาจของผู้หญิงด้วยเช่นกัน ไม่น่าแปลกใจที่ผู้หญิงไม่ได้สนใจกีฬามากนัก เพราะตั้งแต่ยังเด็ก พวกเธอถูกสอนให้อยู่บ้าน เต้นรำ ร้องเพลง เล่นดนตรี วาดรูป และอื่นๆอีกมากมาย กีฬากลางแจ้งมีไว้สำหรับผู้ชาย และกีฬาก็เป็นกิจกรรมของผู้ชาย แต่สถานการณ์เริ่มเปลี่ยนไป มีผู้หญิงน้อยมากเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาระดับชาติ แต่ก็มีกีฬายอดนิยมในหมู่ผู้หญิงในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ มันคือการแข่งเดินทนหรือเดินเร็ว คุณเข้าใจถูกแล้ว ผู้หญิงจะแข่งว่าใครเดินได้เร็วกว่ากัน ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า มีการแข่งขันเดินเร็วระหว่างผู้หญิงสองคน ซึ่งต้องเดิน สี่สิบ กิโลเมตร ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อเจสซี่แอนเดอร์สันชนะการแข่งขัน โดยใช้เวลา ห้า ชั่วโมง ยี่สิบสอง นาทีในการเดินถึงเส้นชัย แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผู้หญิงชอบกีฬา นั่นคือลอนเทนนิส กีฬาชนิดนี้คิดค้นโดยนายทหารชาวอังกฤษที่เกษียณแล้วในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ และจดสิทธิบัตรในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ตอนแรกไม่มีใครคาดหวังว่าผู้หญิงจะมีความสามารถด้านกีฬาที่น่าประทับใจ และผู้หญิงก็ถูกกีดกันไม่ให้เล่นแบบแข่งขันกัน พวกเธอสวมชุดคลุมแขนยาวถึงพื้นอย่างสง่างาม พวกเธอแค่ตีลูกไปให้คู่ต่อสู้แบบสวยๆ และยังมีการสวมชุดคอเซ็ตและหมวกเพื่อจำกัดการเคลื่อนไหว และจำกัดการมองเห็นด้วย ต่อมาไม่นาน ผู้หญิงก็เริ่มสวมผ้ากันเปื้อนเทนนิสทับชุดเดรสที่ใส่ทุกวัน เพื่อป้องกันสิ่งสกปรก ผ้ากันเปื้อนดูสนุกดี มีลายปักน่ารักน่ารักที่ให้ความรู้สึกเหมือนเล่นเทนนิส และยังมีกระเป๋าสำหรับเก็บลูกเทนนิสด้วย แน่นอนว่ามันอยู่ได้ไม่นาน เพราะการตีลูกให้ผู้หญิงที่ยืนอยู่นิ่งๆสวยๆนั้นไม่สนุกเลย ผู้หญิงจึงเริ่มเคลื่อนไหวและเล่นอย่างมีการแข่งขันมากขึ้น พวกเธอจึงต้องการเสื้อผ้าที่ดีกว่า ในที่สุดในช่วงกลางทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เสื้อผ้ากีฬาสำหรับผู้หญิงก็เริ่มได้รับความนิยม นิตยสารต่างๆตีพิมพ์ภาพถ่ายของชุดเทนนิสชั้นนอกสุดเก๋ ซึ่งยังคงเป็นชุดเดรสยาวๆอยู่ แต่ตอนนี้สูงขึ้นจากพื้นหลายนิ้วแล้ว ประสบความสำเร็จทีเดียว ในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ลอตตี้ ดอด นักเทนนิสวัยรุ่นผู้โด่งดัง คว้าแชมป์วิมเบิลดันด้วยการสวมชุดหลวมๆโดยไม่ใส่คอเซ็ต คู่แข่งที่อายุมากกว่าเริ่มโต้แย้งว่าเธอเคลื่อนไหวได้สะดวกกว่า เพราะเธอไม่ได้จำกัดตัวเองในเรื่องเสื้อผ้าเหมือนคนอื่นๆ นี่อาจเป็นประเด็นที่สมเหตุสมผล ผมสงสัยว่าเซเรนาวิลเลียมจะเล่นได้สุดยอดเหมือนเดิมไหมถ้าเธอต้องใส่คอเซ็ตอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นผู้คนจึงเริ่มคิดเรื่องเสื้อผ้าเทนนิสแบบเดิมๆอีกครั้ง ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ มีการปรับปรุงรูปแบบการแต่งกายให้เรียบง่ายขึ้น โดยไม่มีโบว์หรือริบบิ้น และหมวกก็ถูกถอดออกไปเช่นกัน โดยแนะนำให้ใส่สีขาวล้วน และชุดเทนนิสทั่วไปก็มีลักษณะแบบนี้ การแข่งขันเริ่มได้รับความนิยมเช่นกัน และในช่วงปลายยุควิกตอเรีย ก็มีแชมป์เทนนิสหญิงทีมแรก นี่คือภาพทีมเทนนิสหญิง ดูแตกต่างจากที่เราเห็นในปัจจุบันมาก แต่มันคือจุดเริ่มต้น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อย ชาร์ลอต คูเปอร์ เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อน และคว้าชัยชนะได้ กลายเป็นแชมป์เทนนิสหญิงคนแรก มีช่วงเวลาที่สำคัญอีกสองช่วงในด้านกีฬาของผู้หญิง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ การปฏิวัติแฟชั่นเทนนิสอีกครั้งเกิดขึ้น ซูซานลองเกรน นักเทนนิสชาวฝรั่งเศสลงเล่นในวิมเบิลดัน โดยสวมชุดกระโปรงยาวถึงน่องและแขนเปลือย หลังจากนั้นสไตล์เทนนิสของผู้หญิงก็เริ่มผ่อนคลายมากขึ้น ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ผู้หญิงเริ่มสวมกางเกงขาสั้นเพื่อให้เคลื่อนไหวได้คล่องตัวมากขึ้น และนั่นคือจุดเริ่มต้น แม้กระทั่งทุกวันนี้ ชุดเดรสเทนนิสก็ยังเป็นที่นิยมอยู่ ซึ่งอาจเป็นเพราะประเพณีบางส่วน แต่ปัจจุบันชุดทำจากวัสดุที่แตกต่างกันและสั้นลงมาก โดยไม่จำกัดการเคลื่อนไหวของผู้เล่น และตอนนี้คุณคงอยากให้ผมย้อนไปที่จุดเริ่มต้นของเรา การปั่นจักรยาน อย่างที่คุณเห็น มันเป็นกีฬายอดนิยมอีกอย่างในหมู่ผู้หญิง และในช่วงแรกๆ พวกเธอก็ใส่ชุดเดรสด้วย และใช่ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการปั่นจักรยาน คุณรู้ไหม กีฬานี้ไม่ได้เก่าแก่อย่างที่คุณคิด จักรยานคันแรกถูกประดิษฐ์ขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด และมันดูแตกต่างจากจักรยานที่เราเห็นในปัจจุบันมาก อย่างแรก มันไม่มีบันได คุณแค่นั่งอยู่บนจักรยานแล้วใช้ขาดันมันไปข้างหน้า อย่างที่สอง มันมีโครงไม้และล้อไม้พร้อมยางหุ้มหนัง และขอบล้อเหล็ก จักรยานคันแรกได้รับความนิยมน้อยมาก จากนั้นมันก็ตกยุคอย่างรวดเร็ว สี่สิบ ปีต่อมา นักประดิษฐ์ชาวฝรั่งเศสหลายคนได้พัฒนาต้นแบบจักรยานอื่นๆขึ้นมา คราวนี้จักรยานมีบันไดแล้ว แต่ติดอยู่กับล้อหน้า มันแปลกแต่ก็ผ่าน มันยิ่งประหลาดมากขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เมื่อนักประดิษฐ์นำเสนอจักรยานรุ่นใหม่ที่มีล้อหน้าขนาดใหญ่ หน้าตาเป็นแบบนี้ และเชื่อไหม จักรยานพวกนี้ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ โทมัส สตีเวน เดินทางรอบโลกด้วยจักรยานแบบนี้คันเดียว จริงๆ แล้วผมอยากเดินทางรอบโลกด้วยเท้าสองข้างของผมมากกว่า เขาใจกล้าบ้าบิ่นจริงๆ แต่ผู้คนก็คิดว่าจักรยานพวกนั้นยังไม่ปลอดภัยสำหรับทุกคน จึงมีการพัฒนาเพิ่มเติมหลังจากนั้น ในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า การออกแบบเกือบจะสมบูรณ์แบบแล้ว ตอนนี้ล้อมีขนาดเท่ากัน และระบบขับเคลื่อนด้วยโซ่ก็เกิดขึ้น หลังจากนั้นไม่นานก็มีการพัฒนาเบรกและยาง และเราก็ได้จักรยาน ผู้หญิงที่ผมเห็นขี่จักรยานแบบปกติแล้ว สำหรับพวกเธอ จักรยานมีความสำคัญมากกว่าแค่เป็นยานพาหนะรูปแบบใหม่ที่ดูเท่ เฟมินิสต์หลายคนยอมรับว่าจักรยานเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญ ของการเคลื่อนไหวเรียกร้องสิทธิสตรี การมียานพาหนะทำให้พวกเธอเป็นอิสระมากขึ้น และสามารถเดินทางได้ไกลกว่าเดิม ตอนนี้พวกเธอเดินทางได้โดยไม่ต้องมีคนดูแล พบปะพูดคุยกัน และเข้าสังคมได้ ผู้หญิงได้รับคำเตือนเกี่ยวกับภาวะทางสุขภาพที่อาจเกิดขึ้นได้ เช่นโรคหัวใจ ขาโก่ง และเส้นเลือดขอด และพวกเธอดูเหมือนจะไม่สนใจ ในตอนแรก ผู้หญิงขี่จักรยานโดยสวมชุดแบบที่เราได้พูดถึงไป ชุดเดรสยาว คอร์เซ็ต และหมวก มีการพัฒนาจักรยานสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะ จักรยานมีโครงที่ต่ำลง และสะดวกมากสำหรับชุดเดรสยาวที่พวกเธอใส่ มีแม้กระทั่งเข็มกลัดสำหรับการใส่กระโปรงปั่นจักรยาน ด้านหน้าและด้านหลังของกระโปรงจะถูกติดเข้าด้วยกัน ว้าว แต่ในไม่ช้า ผู้หญิงก็เริ่มถอดคอร์เซ็ตออกและเลือกชุดที่เหมาะสมมากกว่า ชุดเดรสสไตล์วิกตอเรีย drop ลงไปไม่นานหลังจากยุคสิ้นสุดลง นักปั่นจักรยานเริ่มสวมชุดหลวมๆ ที่เรียกว่าบลูมเมอร์ ซึ่งใส่สบายกว่ามาก บลูมเมอร์ยังกลายเป็นสัญลักษณ์ของการเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิสตรี เนื่องจากนักเคลื่อนไหวหลายคนใส่มันในสมัยนั้น ขณะที่กำลังฝึกฝน ผู้หญิงก็มีความเป็นนักกีฬามากขึ้น ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า แค่ สิบเอ็ด ปีหลังจากการปั่นจักรยานรอบโลกของสตีเวน แอนนี่ ลอนดอนเดอรี่ คอปชอฟสกี้ กลายเป็นผู้หญิงคนแรกที่ทำแบบเดียวกัน และการเดินทางของเธอใช้เวลา สิบห้า เดือน